สำหรับใครที่อยากเติม Robux ราคาถูกอยากได้ไอดีไก่ตันมาที่ร้านนี้สิครับ SmokeBux รับบริการเติม Robux รับกด game pass และผลถาวร และขายไก่ตัน อย่าลืมไปใช้บริการที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ SmokeBux เท่านั้นนะครับ โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาว EDL Gamer ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Blox fruits ใน Roblox อีกเช่นเคยเลยนะครับ วันนี้พี่ก็มี ID ผลพระดาบคู่มาแจกฟรีนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับกติกาเดิมเลยนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการแจกรหัสให้พี่ต่อไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ID ฝากแจกสุดโหดของพี่ชายคนนี้ครับเนี่ยครับเขาก็นำ ID มาแจกฟรีเลยนะครับ ก็ขอบคุณที่นำ ID โหดๆมาแบ่งปันเพื่อนๆน้องๆมาเล่นนะครับสำหรับใครที่เบื่ออยากแจกก็ติดต่อพี่มาได้ที่แฟนเพจครับ พี่จะทำการออกคลิปให้เอาชื่อเฟซแปะไว้ให้นะครับ เวลาลงแจกรหัสนะครับสำหรับใครที่อยากได้ ID ก็ติดตามช่องพี่ไว้นะครับ ตอนนี้ช่องพี่ก็ใกล้10,000 subscribe แล้วนะครับ ใกล้แล้วนะครับ ช่วยกันกดหน่อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจกันเสมอมานะครับ ก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะครับ พี่มีรหัสให้แจกลงให้ทุกวันนะครับสำหรับ ID ผลพระดาบคู่นี้เดี๋ยวพี่จะลงรหัสไว้ให้ในคลิปนะครับ ก็ดูกันให้จบนะครับ พี่จะทิ้งรหัสไว้ให้ในคลิปเลยนะครับ ใครได้ไปก็อย่าลืมคอมเมนต์รายงานตัวด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม